สรุปรถไถขนาดกลางของ New Holland ในปี 2025 ว่ามีตัวไหนบ้างราคาเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันเลย สวัสดีครับ ผมบอกจากช่อง เจพีที แทรกเตอร์ นะครับ วันนี้นะเรามาจะสรุปรถไถขนาดกลางนะครับและขนาดตั้งแต่ 40-50 แรงม้าของ New Holland รถไถที่มีประวัติมามากกว่า 120 ปีเนี่ย ว่าในเมืองไทยมีรถรุ่นไหนกันบ้างครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกนั่นก็คือ TT 2.50 ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวประกอบมาจากเกาหลีนะครับรถตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับลงนานะครับเป็นคานหน้าระบบแบบปิดนะครับจะไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับค่าตัวอยู่ที่ 742,000 บาทนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับแถมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับรวมถึงบัตรน้ำมัน 20,000 บาทนะครับ ตัวต่อมานะสำหรับงานไร่เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 2 ตัวที่ผมเลือกกันเลยนั่นก็คือ TT 3.40 plus และ TT 3.50 plus นะครับ ซึ่งแตกต่างอย่างแรกคือแรงม้านะครับ แรงม้าอยู่ที่ 42 แรงม้า และ TT 3.50 plus อยู่ที่ 50 แรงม้า โดยตัวต่อมานะครับ ตัว 2 ตัวนี้เป็นการผลิตอยู่ที่อินเดียนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ TT 3.40 plus 42 แรงม้าอยู่ที่ 723,000 บาทนะครับ ตัวต่อมาคือ TT 3.50 plus อยู่ที่ 823,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นเดียวกันนะครับ สามารถนะครับแถมอุปกรณ์ได้ 3 ชิ้นรวมถึงบัตรน้ำมัน 20,000 บาทนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับรวมกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับตัว TT 3.50 และ TT 3.40 plus เนี่ยเป็นเหมาะสำหรับงานไร่เพราะคานหน้าเป็นระบบเปิดนะครับ ถ้าใครนะครับสนใจหรือต้องการก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ เรามีจำหน่ายทั้ง 3 รุ่นนี้ได้เลยนะครับ